สวัสดีครับพบกับผมนะเอิร์ธกับไลกับ channel ไม่ได้ไฟไทย channel กับแงะรีวิว อี พี สองนะฮะผมจะรีบแล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่มีเวลาพื้นที่ก็เริ่มสอบใกล้เต็ม อ่ะกล่องก็เหมือนกล่องคาตานาเวิร์ปล่อยไป ต่อไปเป็น Flag Dungeon World นะฮะให้มาหนึ่งใบอยู่แล้ว แล้วก็เป็น monster size ศูนย์นะฮะ กับ มอมเบชิบะโคบอลนะฮะให้มาสามใบ ผมจะไม่พูดถึงพลังนะฮะ พลังเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่ง อ่ะ มันนี่ไม่ต้องพูดคำทำเพลงอะไรนะฮะแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆกับต่อไปครับ Dash Cobalt ให้มาสี่ใบนะฮะ ต่อมาครับให้มาแค่สามใบนะ กับ Master Thief Stobird ได้มาสามใบ ใบต่อมาครับ นักรบมือใหม่เอเกอร์เกรเซอร์นะฮะให้มาสี่ใบ ผมจะรีบนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา กับต่อมาครับ นักปราชญ์คุกรุให้มาสองใบ ใครดูบัตเตอร์ไฟก็จะเห็นตัวนี้เป็นของพระเอกกาโอนเอง ต่อมาครับ กับไอ้นักรบเงินควันไซนะฮะ แควนโซไวนะฮะผมไม่รู้มันหนังว่าอะไรให้มาสองใบ ต่อมาครับเป็นกาโอนะฮะเป็นตัวหลัก นักรบในตำนานกาโอนะฮะให้มาสองใบมีกราฟฟลอยด้วยกราฟฟลอยเป็นเรืองแสงหน้ากล่อง ต่อมาครับ แล้วก็นักบวชแห่งขนม เทพ ขนมปังพรีออสให้มาสามใบ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ช่างฝีมือบาคุสองใบนะฮะ แล้วก็ Rolling Stone นี่มาสองใบนะฮะ ไม่ความจริงก็นั้นได้เพราะว่าเครื่องผมมันได้แค่หกนาที มันก็นานได้อยู่ ประกาศกแห่งทัว ทูวานให้มาสองใบนะฮะ แล้วก็พิลัสออฟไฟให้มาสามใบ แล้วก็ดันเจียนพีทนะสองใบ แล้วก็การป้องกันของชาวซาน่า สี่ใบนะฮะ สี่ใบ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าหกนาทีเนี่ยมันก็ใช้พื้นที่เยอะนะฮะ ต่อมาครับ mission card กำจัด monster ให้มาสามใบ แล้วก็ mission card ตั้งปาร์ตี้นะฮะให้มาสามใบเช่นเดียวกัน แล้วก็ดาบแห่งผู้พิชิต dungeon Combination นะฮะ อ่า โอเค ให้มาสามใบ แล้วก็ดาบแห่งผู้เริ่มต้นนะ เอ นิมีเบรเกอร์นะ โอเคให้มาสองใบนะฮะ ก็เป็นเป็นการ์ดไม้ตายใบสุดท้ายนะ กับ Dead End Crush ให้มาสองใบนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะ ผมเอ้ยกับ กับ รายการแงะรีวิวนะฮะ แล้วก็ช่อง Modify Channel ฮะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามผม เพื่อดูคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ